เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอู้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 มันอะไรเนี้ยปิ้วแล้วก็ปิ้วอย่างนี้ป่ะแล้วก็ปิ้วแล้วก็ปิ้วลองดูฮะแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้อย่างนี้มันใช้งานได้จริงป่ะเนี้ย ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบนึงนะครับผมแท้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นซีรีส์โลกนี้มีแต่ผึ้งกันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำระบบไฟฟ้าไร้สายกันโอเคป่ะฮะแต่ว่าระบบไฟฟ้าไร้สายเนี่ยฮะมันจะไม่เหมือนซีรีส์อื่นๆทั่วไปฮะเพราะว่ามันปรับเปลี่ยนสูตร craft ใหม่ทำให้มันทำยากเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะมาดูตอนนี้กันก่อนแล้วกันฮะตอนนี้ฮะโรงไฟฟ้าของเราเนี่ยฮะก็จะเป็นลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคป่ะฮะปั่นลาวาออกมานะฮะปั๊มลาวาออกมาใช่ไหมฮะแล้วก็สูบลาวาเนี่ยเข้าไปในเครื่องปั่นไฟโอเคป่ะฮะแล้วหลังจากนั้นฮะตอนนี้ฮะผมได้ทำแบตเตอรี่เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างฮะนี่ฮะแบตเตอรี่แบบนี้ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยฮะเราสามารถเก็บไฟฟ้าได้นะฮะเนี่ยเราสามารถทุบแล้วเราเอามาแปะตรงนี้เห็นป่ะฮะไฟฟ้ามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมคือเราสามารถขนส่งแบบไฟฟ้าไปยังจุดต่างๆได้ว่างั้นเถอะนะฮะซึ่งระหว่างนี้เห็นป่ะฮะไฟฟ้าเราก็ผลิตมาเรื่อยๆผลิตค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกปัญหาของเราคือมันจะผลิตลาวาไม่พอไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในอนาคตเนาะใช่ไหมใช่โอเคฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันปัญหาของเราตอนนี้คืออะไรฮะเราอยากทำระบบไฟฟ้าไร้สายถูกต้องป่ะฮะซึ่งปกติเนี่ยเราจะใช้ mod ของ Flux Network นะฮะอ่านดีๆออกเสียงดีๆนะฮะ <laughs> FLUX นะฮะ Flux Network ซึ่งเนี่ยถามว่าเราทำได้ไหมผมก็อยากจะทำแหละแต่เขาปรับสูตรใหม่ยากอยากรู้ใช่ไหมว่ามันยากเพราะอะไรดูตรงนี้ฮะเนี่ยมันมีปัญหาตรงเนี้ยฮะ Flux Dust นะฮะวิธีการทำ Flux Dust ก็คือเอา Redstone นะฮะแล้วก็ Bedrock กับ Obsidian ลักษณะคล้ายอย่างนี้ฮะปัญหาคือเราไม่มี Bedrock เห็นป่ะฮะเราจะต้องไปหา Bedrock แล้วเราจะหา Bedrock จากไหนใช่ไหมเนี่ยโลกนี้ดูข้างล่างเห็นป่ะมี Bedrock ไหมไม่มี Nether มี Bedrock ไหมก็ไม่มีมันมีที่เดียวฮะที่จะมี Bedrock นั่นก็คือโลก mining dimension อันนี้เนี่ยฮะ mining dimension ก็คือเหมือนแบบเป็นโลกปกติว่างั้นเถอะแล้วดูสูตร craft ดิโอ้โหแมวเถอะคือเราจะไปหา bedrock จากไหนอะใช่ป่ะฮะผมก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหา bedrock จากไหนอ่ะแล้วนี่ดูมันต้องใช้ flux block อีกแล้วเอ๊ะหรือมันมีผึ้งมันมีผึ้ง FLUX มีไหมมีไหม FLUX ขอดูแป๊บนึงนะ FLUX ไม่มีอ่ะนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรามาทำระบบไฟฟ้าไร้สายฉบับเวอร์ชันใหม่ก่อนแล้วกันฮะมันของไอ้นี่ เนี่ย Ender Cell เห็นป่ะฮะถ้าเราลองอ่านดู Ender Cell เนี่ยฮะสามารถขนส่งไอเทมขอโทษสามารถขนส่งไฟฟ้าไปยังจุดต่างๆได้ซึ่งเราสามารถเข้าถึงไฟฟ้าที่ไหนก็ได้ เหมือนแบบไฟฟ้าไร้สายนั่นเองฮะซึ่งถามว่ามันทำยากไหมมันก็ยากระดับหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขอนอนแป๊บหนึ่งฮะมันมืด คนอะไรจะนอนกลดังขนาดนั้นฮะเรามาเริ่มทำเลยแล้วกันฮะชื่อมันว่าอะไรนะ Ender Cell ใช่ไหมอ่ะมาดูกัน Ender Cell อย่าคิดว่ามัน craft ง่ายฮะมัน craft ไม่ง่ายหรอกฮะดูมันต้องการอะไรบ้างเนี่ย Ender Core อ๋อคนละคอกันนะ Ender Core วิธีการทำ Ender Core ก็คือต้องทำเครื่อง Energizing เครื่อง Energizing มันทำยังไงงะ Energizing อะเราทำไม่เป็นงะมันทำยังไงหรอวิธีการทำ Energizing ก็คือใช้กระจกแล้วก็แบบนี้อ่าฮะไหนดูสิฮะสูตร craft เป็นไงบ้างก็ไม่เลวร้ายเท่าไหร่ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมไม่เลวร้ายโอเคฮะไม่น่าจะเลวร้ายเรามาเริ่ม craft กันเลยแล้วกันฮะมันจะต้องใช้ไฟฟ้าเยอะไงไอ้เจ้าการ energizing อะไรเมื่อกี้ฮะใช้ไฟฟ้าเยอะมากใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่อ่ะก็ 40,000 หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคฮะเรามาเริ่ม craft เลยแล้วกันฮะมันต้องใช้ ไอ้เจ้า เนี่ยdielectric paste แล้วก็ต้องใช้เหล็กอีกแล้ว แมวเหอะใช้เหล็กอะไรเยอะแยะเนี่ยเมื่อกี้ผมเหล็กผมหมดไปกับการทำแบตเตอรี่แล้วเนี่ยไอ้เจ้าแบตเตอรี่นั้นน่ะนั่นข้างหน้าตัวนั้นน่ะนั่นนะฮะแบตเตอรี่ใช้เหล็กเยอะไหมเหล็กเยอะนะเนี่ยแบตเตอรี่ดูใช้เหล็กเยอะไหมมันหมดไปกับการทำ trapdoor เนี่ยแหละ trapdoor เห็นป่ะใช้เหล็ก4ก้อนเนี่ยแล้วมันต้องใช้ trapdoor 4อันก็เอาคูณไปดิ4 1 4 4 2 8 4 3 2 16ก้อนเนี่ยโห ซึ่งตอนนี้เรา <laughs> ต้องมานั่งร่อนแร่อีกแล้วขอเหล็กหน่อยเยอะๆ please จนตอนนี้ก็ยังไม่ทำผึ้งเหล็กนะฮะก็ไม่เข้าใจตัวเองเลยเหล็กก็ใช้เยอะแล้วก็ไม่ยอมทำ แวบได้เหล็กมา7ก้อน <laughs> น่าสงสารตัวเองจริงๆโอเคทำแบบนี้ชับพับพับพับแล้วก็ได้ Dielectric Casing แล้วก็ขาดอะไรอีกขาดกระจก แวบแวบเรียบร้อยฮะตอนนี้เราก็ได้ Energizing Orb เรียบร้อยซึ่งมันใช้ยังไงยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมุติเราเปิดหนังสือดูเนี่ยเห็นป่ะฮะมันจะต้องมีเนี่ยยิงลำแสงอะไรสักอย่างเนี่ยกี่อันก็ไม่รู้จึ๊กจึ๊กจึ๊กไม่รู้เหมือนกันว่าต้องยิงลำแสงกี่อันนะก็ดูเบื้องต้นอาจจะทำสักประมาณกี่อันดีอะเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันทำยากไหมเนี่ยมันคือ item ฮะไหนดูสิฮะวิธีการทำก็คือใช้ Nether Quartz แล้วก็ โอเคไม่น่าจะยากอะไรมั้งทำมาสักประมาณ3อันก่อนแล้วกัน ครั้งก่อนนั้นเราเอา Nether Quartz ไปไว้ไหนหมดฮะ Nether Quartz ผมหาของตัวเองไม่เจออีกแล้วหรือมันอยู่ในนี้ป่ะ Nether Quartz Nether Quartz หาอีกแล้ว Nether Quartz อยู่ในนี้เปล่าลูกฮะ Nether Quartz อยู่ในนี้โอเคครับโล่งอกไปโอเคทำมา2อันก่อนละกันฮะเพราะตอนนี้เหล็กของเราหมดอีกแล้ว <laughs> ทำไมเหล็กเราต้องหมดด้วยอ่ะ <laughs> ก็แง่แหละใช้ไปมันก็ต้องหมดสิปะโถ โอเคทำมาแฟบได้มา2อัน ฮะ2อันพอไหมอ่ะเดี๋ยวขออัปเกรดก่อนแล้วกันฮะเอา2อันก็ได้2อัน2อันได้ไหมอันนี้บล็อกอะไรอ่ะ บล็อกควอตแมวเหอะบล็อกควอตแล้วเราจะไปหาบล็อกควอตจากไหนอ่ะบล็อกควอตเหรอฮะ พอไหม โอเคครับยังได้อยู่แปวแปว อย่างรอดอย่างรอดโอเคทำระดับ2ขาดไอ้นี่อีก ขาดไอ้นี่อีกเอ๊ะอ่ะ ทำได้ยัง โอเคครับได้ระดับ2เรียบร้อยเหล็กหมดบ้านกันพอดีฮะโอเคครับลองดูนะว่าเจ้าอุปกรณ์ Energizing Orb เนี่ยฮะมันใช้งานยังไงอันนี้ผมก็มั่วๆครั้งแรกเหมือนกันฮะลองดูแล้วกันนะถ้าสมมุติเราวางแบบขออนุญาตมั่วแบบสุดซึ้งเลยฮะ มั่วยังไงดีสมมุติผมวางไว้แบบนี้แล้วกันนะแปะแบบนี้แล้วเราวางอุปกรณ์อันนี้ตรงนี้นะฮะแล้วก็อย่างนี้มันน่าจะส่งอะไรสักอย่างมาที่ไอ้เจ้านี่ได้นะทำไมมันมืดจังเลยอ่ะมองไม่เห็นเลยอ่ะอุปกรณ์อะไรเนี่ยเราสามารถใส่ของเข้าไปได้อ๋อ โอเคลองดูฮะ Ender Cell วิธีการทำ Ender Cell ก็ แป๊บหนึ่งนะ Ender Cell ก็คือต้องใช้ Ender Core เอามุกนี้เล่นไปแล้วขอโทษต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย Eye of Ender Basic แล้วก็ Casing นี่อีกแล้ว
อ่าฮะใช้เหล็กอีกแล้วอ้าวเหล็กหมดโลกแล้วนะ
โอเคเมื่อกี้ผมเจอเหล็กเพิ่มเติมฮะเรา craft ไอ้เจ้า Dielectric Casing เรียบร้อยมันต้องใช้อะไรอีกนะผมลืมใช้ Eye of Ender ใช่ไหมเรามีอยู่แล้วปื๊ดปื๊ดโชคดีไปต้องใช้อะไรอีกต้องใช้ Basic Capatiny เราก็มีแล้วโอเคอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนี่ฮะใช้3สิ่งอันนี้ฮะ1 2 3นี่ข้างล่างตัวนี้ตึงตึงตึงนี่3อันนี้ตึงตึงตึงลองดูสิฮะว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าอยากจะมีระบบไฟฟ้าใช้แล้ว มาลองมั่วด้วยกันฮะใส่เข้าไปแบบนี้ตึงตึงตึงแล้วไงอีกอะมันใช้ไงอะมันไม่ส่งไฟมาอ่ะมันไม่ส่งไฟมาเราต้องทำยังไงอ่านคู่มือแป๊บมันจะต้องอยู่ในขนาด9คูณ9อ๋อเราจะต้องใช้ไอ้นี่ด้วย wrench อ่าฮะใช้ไอ้นี้ป่ะอันนี้ WRENCH ต้องใช้ปัจจัยในการกำหนดด้วยวิธีการทำก็โอเคครับเหล็กอีกแล้วแมวเหอะ <laughs> โอ้ยกว่าจะหาเหล็กแต่ละอันได้เนี่ยมันก็ลำบากเหลือเกินโอเคฮะไอ้พู่กันนี้มันใช้ไงเนี่ย link rotate อ๋อโอเคใช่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 ลองดูสิครับว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน อู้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 มันอะไรเนี้ยเฮ้อ๋อก็ปิ้วแล้วก็ปิ้วอย่างนี้ป่ะแล้วก็ปิ้วแล้วก็ปิ้ว ลองดูฮะแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ tiny ใส่เข้าไปปิ้วอย่างนี้มันใช้งานได้จริงป่ะเนี้ยรู้สึกเหมือนไฟฟ้ามันจะไม่ออกมาจากท่อนี้เนี่ยฮะขอทุบทุบทุบแป๊บนึงฮะทุบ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 ไฟฟ้ามันไม่วิ่งอ่ะแป๊บนึงนะฮะไฟมันไม่วิ่งออกมาโอเคฮะลองแปะตรงนี้แล้วก็อย่างนี้ไหนดูซิมันจะ แป๊วไฟเข้าไหมไฟเข้าไหมยึบยึบแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บได้ไหมไฟเข้าไหมอ่ะไฟไม่เข้าอ่ะผมทำอะไรผิดอ่ะหรือมันอยู่ต่ำเกินไป ส่งขึ้นมานิดนึงมันอาจจะต่ำเกินไปแบบตาถั่วอย่างเงี้ยมองไม่เห็นขึ้นมาอย่างนี้นิดนึงอ่ะลองดูฮะใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป มันไม่ส่งไฟอ่ะไอ้เจ้านี่เนี่ย ส่งไฟฟ้าเข้ามาใส่ เนี่ยฮะไฟมันไม่เข้าเห็นป่ะฮะตอนนี้มันไม่มีไฟเลยหรือว่าเราต้องจิ้ม ส่งไฟ ทำไมไฟมันไม่เข้า Hello World หรือว่าต้องแปะข้างบนอย่างนี้ข้างบนไฟก็ไม่เข้าอ่ะเอ๊ ผมทำอะไรผิดหรือว่าต้องแปะอย่างนี้เข้าไหมอ่ะอู้ไฟเข้าแล้วอะไรกันครับเนี่ยเห็นป่ะฮะตอนนี้ไฟมาแล้วไฟมาแล้วนี่นี่นี่ไฟมาเรียบร้อยแล้วทำไมอ่ะทำไมเราแปะกับแบตเตอรี่ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยมันควรจะได้สิ โอเคครับเราต้องมากำหนดที่แบตเตอรี่ตรงนี้นิดนึงโอเคผมขอโทษนี่นี่ไฟมาแล้วไฟมาแล้วไฟมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้เราก็โวยวายนะผมเนี่ยโอเคฮะแปะแบบนี้แบบนี้แล้วก็ปิ้ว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 นี่กระแสไฟฟ้าเข้ามาแล้วผมเป็นคนที่ก็มั่วอะไรเก่งจริงๆเลยฮะชึบชึบได้ไหมส่งไฟมาไหมไฟส่งมาแล้ว <laughs> แต่เดวเดวแต่แต่แต่เดวแต่แต่แต่เดว 35% อย่างตื่นเต้นมัวซัวได้แบบสุดยอดมากอ้าวฮัลโหลอ้าวเกิดอะไรขึ้นฮะทำไมมันไม่ส่งไฟมาแล้วฮะไฟขาดแคลนละสิใช่ฮะไฟไม่พอ เฮ้ยมันใช้ไฟเยอะอะไรขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยถามจริง ฮัลโหล อู้ มันไม่เบาแล้วเนี่ยฮะใช้ไฟเยอะจริงๆอ่ะดูดิเห็นป่ะฮะแบตเตอรี่โบเบเลยอันนี้ยังพอมีอยู่นิดนึงอันนี้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเนี่ยส่งไฟออกสิฮัลโหลส่งไฟออกไปสิ ปิ้ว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 เฮ้ย97 90โอเคครับได้ของเรียบร้อยได้ Ender Core ได้ Ender Core เรียบร้อยครับผมสัญญาผมจะไม่เล่นมุกนี้แล้ว <laughs> สัญญาสัญญาสัญญาโอเคเราก็ได้อุปกรณ์ Ender Cell มา2อันนะฮะครับทีได้2อันเลยเหรอฮะโอเคฮะน่าสนใจมันใช้งานยังไงเนาะขอลองดูแป๊บนึงฮะวิธีใช้งานคือเราวางแบบนี้ สามารถมันใช้ไงเนี่ย มันใช้ไงเนี่ย เหมือนเราสามารถกำหนด channel มันได้ ฮะยังไม่แน่ใจนะว่ามันใช้งานยังไงผมขออนุญาตเอามาแปะไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะมับนะฮะไหนดูซิมันสามารถเก็บไฟฟ้าให้เราได้ไหมนะฮะนี่ช่องอะไรกันเนี่ย นี่ช่องอะไรช่องหนึ่งแล้วมันเลือกช่องไงอ่ะฮัลโหลดูจากสภาพเนี่ยฮะเราอาจจะต้องทำแบตเตอรี่ฮะซึ่งแบตเตอรี่ก็ ไม่ได้ยากอะไรโอเคฮะเราไปลองทำดูซิว่ามันจะเป็นยังไงแบตเตอรี่ฮะทำได้ทันทีง่ายซะเหลือเกิน อัปเกรดหน่อยแล้วกันนะฮะเผื่อแบบมันไม่พอได้ไหมอัปเกรดได้ไหมใช้อะไรอีกแกใช้เหล็กอีกแก เดี๋ยวค่อยอัปเกรดแล้วกันนะฮะเหล็กไม่มีแล้วลองดูสิถ้าเกิดเราใส่ไอ้นี่เข้าไปแบบนี้ ทำไมมันไม่ได้อ่ะคือเขาบอกว่าให้เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปใช่ไหม แล้วนี่มันก็คือแบตเตอรี่แล้วทำไมมันไม่ได้งะ อู้ได้แล้วอู้ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้คือผมกด shift แล้วก็กดคลิกเห็นป่ะฮะมันก็จะเข้าไปแล้วนี่ไงเห็นป่ะฮะไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้วเกิดเราจะเอาของออกทำไมอ่ะอ้าวฮัลโหล โอเคฮะคือผมเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดเราทุบล่ะถ้าเราทุบ เราก็ไม่ได้แบตเตอรี่คืนด้วยแบตเตอรี่อยู่ในนี้ไหมแบตเตอรี่ไม่มีหรอหรือแบตเตอรี่จะเอ๋แบตเตอรี่มันเข้ามาในนี้เรียบร้อยแล้วโอเคฮะ ก็ดีแล้วถ้าเราต้องการเอาไฟฟ้าออกมาทำไงฮะนี่ไงใช่ไหม ใช่ปะ เนี่ยมันช่องไหนอะเนี่ยมันมีไฟ และไอ้นี่ไม่มีไฟรู้สึกระบบไฟฟ้าไร้สายเวอร์ชันนี้มันแปลกๆดีเหมือนกันนะ <laughs> เอาเถอะถ้าเกิดมันใช้ได้มันก็ดีอะฮะลองดูนะถ้าเกิดเราเอามาแปะไว้ตรงนี้มันจะ ไฟมาไหมเนี่ยไฟมาปะไฟ ไม่มาหรือเราต้องเอาแบตเตอรี่ให้มันอีกก้อนนึงได้ไหมทำแบตเตอรี่ให้มันอีกสักก้อนก็ได้ฮะมาแบตเตอรี่มาแล้วฮะลองดูนะเรากด shift แล้วเราคลิก นี่ไงฮะได้เสียงมาเรียบร้อยแต่ว่ามันเข้าไปยังไงอ่ะแง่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 มันจะยังไงงี้หรือเราจะต้องกำหนดฮะว่าข้างล่างตรงเนี้ยฮะเป็น extract receive นี่ไง โอเคครับต้องกำหนดตรงนี้นิดหนึ่งไฟฟ้ามาแล้ว <laughs> มัวเก่งจริงๆเลยคือต้องไปกำหนดด้วยไงว่าแบบโอเคข้างล่างนั้นเป็นแบบรับไฟอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคไปดูดิครับว่าปลายทางนั้นนะฮะไฟฟ้าส่งไปแล้วหรือยัง มั่วดีจริงๆเลยไหนดูสิไฟฟ้ามาแล้วหรือยังไฟฟ้ามาแล้วตบมือ ได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไฟฟ้ามาแล้วก็ดีฮะอุปกรณ์ของเรากลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้วยอดเยี่ยมกระเทียมดองแล้วของก็จะเต็มอีกแล้วโอ้เยี่ยมจังสรุปแล้วมอดเผามาก็มีระบบไฟฟ้าแบบไร้สายเหมือนกันฮะถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะแบบวุ่นวายนิดนึงแต่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีฮะสรุปแล้วมันใช้งานได้ฮะแต่อย่าลืมนะมาตั้งค่าด้วยฮะว่าแบบจะให้มันเป็นไฟฟ้าขาเข้าหรือไฟฟ้าขาออกฮะอย่างข้างล่างตัวเนี้ยดาวเนี่ย receive ก็คือเอาไฟเนี่ยเข้าไปข้างในอะไรอย่างงี้ไงนะฮะถ้าเกิดสมมุติเราปรับเป็น เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกอะไรอย่างเงี้ยระบบมันจะงงโอเคป่ะฮะเนี่ยเราปรับเอาไว้ว่าแบบเอาไฟเข้ามาซะ นั่นแหละฮะยอดเยี่ยมและตอนนี้เราก็ได้ไฟฟ้าไร้สายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดีดังนั้นฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub กันให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับบายยังชอบดูซีรีส์โลกนี้มีแต่ผึ้งกันอยู่หรือเปล่าฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างกันได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วก็ตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย